สบายดีมาสบายดีปะลูก สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้แม่ลูกพากันมาเลาะทงหน้าเนาะพี่น้องมา
สบายดีป่าลูก
โดยมื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง
ยัง ยังก็มียังก็มี
อีหยังเนาะ โอ้มักหญ้าได้นี่ดุกบ่แม่นดอกไม้ <laughs> หมอบดอกไม้ให้แม่น้องน้ำขิง มาหาแนวกินเที่ยงพี่น้องมื้อนี้สองแม่ลูกเนาะออกมาหน้าก็เลยถือโอกาสมาหาหน่อไม้ คิดอยากกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ลักๆเฮาก็คือสิหาหน่อไม้แล้วก็ขุดอันนั้นแมงจิโปมนี่แหละเนาะ ขุดจีดีดจิโปมแล้วก็ขุดจุดจีนี่เฮาเห็นควายเฮาสิขุดเบิ่ง ใช่ได้คือ
แม่ก็อยู่พี่ ก็อยู่พี่นะ
ยังลูก
ก็อยู่พี่เคยดูหนังอยู่ นี่ยังหนาวหนาวอ่ะ
ถอดกระทงก่อน ย่านพ้นตกค่ำพี่น้องถือธง ใส่โทรศัพท์มานำเนาะ มันเป็นคึมๆพ้นก็ว่า
แม่ก็อยากพูด
ฮะ
อยากจะพูดหายังแม่
ป้าดเด็กขนาดพี่น้องเอ้ย พี่โปมลูก
ยังจะเปื่อนเบิดแต่
อือยามัน ดินทรายพี่น้องเอ้ยมันจอเด็กเนาะ
แม่ก็อยากพูด
โอ้ดุพูดบ่ได้ดอกนี่นี่นี่ เตรียมเบิ่งแม่งจิโปม คันสิได้ <laughs> ป้าดคือยังเด็กยังดี
แม่เคยพูดได้
เออ หูมันสิเสียหูมันสิเสียลูก
ยังนะ
หูมันสิเสียแม่วะ
หยังยังเสีย
พี่น้องจิโปมตัวเดียว <laughs> สักกะ หูบักเลิกๆนึงเนาะ แค่เนี่ยแต่ว่ามันขุดง่าย มันเป็นดินทรายมันก็ได้จอเด้อ ว่าโธ่ สิได้กินอยู่ป่ะเนี่ยนี่
นั่งลง อืม อืม
อืม ไหลแล้วพี่น้อง จิบโบมเนาะเห็นบ่ล่ะ
เล่นจังจังนะ
อ่ะ มันคัดมือดูกเด้อ ป้าดจิโปมตัวเดียวเศร้าโหโหพี่น้อง มา นี่อย่าถือกระของมานะ ใช่ นี่ อันนี้กระตาเอาไว้ใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องกระของเข้าไว้ใส่แมงจิโปม ปะ ย่างดู
อันเด็กจิบ
เบิ้งพี่น้องจิโปมตัวเดียวสกัดคุ้มบักเลิกๆนึงเนาะเดี๋ยวเฮาสิโทมก่อน <laughs> เดี๋ยวคนสิย่างมาลมเนาะนี่พี่น้องคุยที่สองเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิเด็กซ้ำตัวเก่าอยู่บ่ ออกแล้วบ่จากหูนี่ใช่มาเป็นหูจงโป่ง
โอ้ยมัน
มันเด็กเนี่ยนี่เฮาคุดนะฮะกระทมน้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวคนย่างกายไปกายมาแล้วเขาสิดมเนาะ ขาหักหย่อน ขาขนหย่อนเนาะ เพราะว่ามันอันนั้น ดินทรายนะพี่น้องมันค่อนข้างที่จะจอเด็กเนาะ เพราะว่าดินมันดมดินมัน
นี่ แม่จะคือบีบครีมออก
ใช่ดู
นี่
โอ้ยบบีมันถือเสียมแม่ เอาไว้ดีๆนะบางมันไป
บ่ไปหรอก
นี่
แผล
ค่ะเอาตัวที่สอง
เยอะ แต่เตอที่สอง แม่นะไปไปพ่อ พ่อสิได้กินอยู่บ่ เพื่อนสิได้เมื่อไปต้มกินคือเพื่อนต้มบ่ แทบกันบ่ได้ แทบกันได้ เดี๋ยวเฮาใหญ่ ตัวหน่อยกลัว <laughs> ตัวหน่อยก็ให้
โอ้ มาแต่คุดเด้อพี่น้องพี่ เสื้อกัดจนข้อขาด <laughs> โอ้ เนาะ ตัวที่สองพี่น้อง พอคุดไปคุดไปไปบายเบิ่งหูมันตันเนาะบ่ได้แถมันมาอยู่ผีเด้อเอ้า เก็บ ลูกสาวก็อยากมาน้ำเนาะพี่น้องบ่ยอมอยู่เพื่อนน้ำพ่อ ทมใบขึ้นจนอนาคตมาลม <laughs> ตกขาหัก
ตุ๊กขาหัก
ไป
ไป
เลาะต่อพี่น้อง
กะกะ
โอ้ยคนถือของอีแม่นี่เฮ้ย เออระวังมันไปเด้อเด้อ นี่พี่น้อง นี่ควายหนึ่งเนาะอันนี้คือควายจิโปมเด้อพี่น้อง หน้าตาจะเป็นจักสีนี่ควายหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่
แม่สองตัวไปใจหรือแม่
นี่ตัวนี้ตัวที่สองฮะ
นี่ นี่ดิ
อีหยังเกาะ
สองตัวไปใจเลย
แน่สมาบาจังสันเฮ้ย จะได้สิได้ใส่แกงหน่อไม้ <laughs> ใส่อีเมเบิงไปและบ่จัก ฮะไปและบ่
ยัง
โอ้ตัวแม่ซื่อๆบ่นี่
อืม
โห้ยอย่าว่าจังสันนะเฮ้ยคุดเมื่อยๆมาเพราะปัจจิปมบ่มีพอโตเนาะ
อืม
<laughs> บ่มีใส่แกงหน่อไม้ได้จะนะฮะสิเดี๋ยวหาสิคุดก่อนนะพี่น้อง สอง
ตอนแขนจอ ที่ไม่เป็นอย่างนี้ ให้ให้เอา ทำไม
นี่พี่น้อง
ขังมี
โอ้ย ตัวบางใหญ่บางใหญ่เนาะ
มา
ขี่เต็มท้องโมเมนไข่เต็มท้อง มีแต่ขี่ที่ว่ามีไข่เนาะก็บ่จักเนาะอ่ะดูอ่ะ ปิดขาก็มันสิไปดู จุดประสงค์เฮามื้อนี้ก็คือ หาหน่อไม้ดากาสิมา อันนั้นหาหน่อไม้ไปแกงดากาหาแนวแกงใส่เนาะพี่น้อง เป็นจิโปมเป็นหยังนี่แหละในอันนั้นเมื่อเฮาไร ของแกงครบแล้วเฮาก็สิไปหาเก็บผักกินกับบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าอยู่หน้านี่ก็แนมเห็นผักกินกับแกงหน่อไม้นี่ก็คือจังเห็นอยู่ได้ขี่รถผ่านมาเนาะพี่น้อง
ขี่รถจะแรง
มาเบิ่ง โน้ย มาเบิ่งกันมื้อนี้บ่าแม่กับลูกสิได้อิหยังไปกินเพศแน่เนาะพี่น้อง ติดตามรับชมกันเด้อพี่น้อง
ขี่รถจักร
ว่าสิได้อิหยัง แน่ว่าสิได้อิหยังไปแกงใส่หน่อไม้แน่เนาะ
ขี่รถจะแรง
หน่อไม้นี่คือสิได้อยู่ดอกเนาะเพราะว่านี่ก็ข้างๆกันนี่แหละอยู่หน้า เจ้าของหามือน่ะก็คือจังพอไหลอยู่เนาะมื้อนี้ก็คือสิได้พอแกงอยู่ดอกป้าดูปะ เลาะต่อพี่น้องท้าเบิ่งท้าส้มกันบ่าสิได้อิหยังไป กินแน่สิได้อิหยังเมื่อ กินเพศแน่เนาะพี่น้อง ปะ
ลุกขึ้นไป เนี่ย
โอ้สาวสุดแดงเก่งขนาดเลยเอ้ย แค่นี้แต่ว่ามันบ่แดดเนาะพี่น้องมัน เงาพ้นครึมผ้าครึมพ้น
แขนสวยงามแขนสวยงาม
หื
แขนสวยงามแขนสวยงาม
ไปหาหน่อไม้กันมานี่พี่น้องพี่พี่ลูกทางพี่ ที่ไปใส่อันนี้ หื เมื่อยแล้วบ่
กลับไปหาหน่อไม้ยังวะ
เออผู้นี้ก่อมัน เมื่อยแล้วบ่นี่ฮะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วนี่
บ่ทันเพื่อออกเรือเต็ม
ฮะ
บ่ทันเรือออกเรือเต็มอยู่
โอ้เหือบ่ทันออกอยู่ โดยไปติ
หน่อไม้ก็ยัง ในเดียน
โอ้หน่อไม้ก็ยังน้อยเดียวเหือกับบ่ทันออกเพิ่นว่าพี่น้องบ่ทันน่ะเมื่อยเนาะไปบ่ทันน่ะเมื่อยก็ลุยต่อ
ยังโดนดินบ่
อืม มาพี่มาไปไปไปหากอหน่อไม้บัดนี้ไป บ่ทันน่ะเมื่อยก็ลุยต่อเนาะ
ลุยตาแล้วก็พัก นอนต่อ
ฮะ อิหยังเกาะ
บ่ทันได้เมื่อแล้วก็พักนอนต่อ
ท่านน่ะเมื่อยพักนอนต่อโอ้เฮ้ยอิหยังวะ ปะปะ
หยังวะหยัง
ย่าง <laughs> ป้าพี่น้องมาหาอันนี้ ของกินกับมาเบิง ไก่อยู่นะผู้พี่น้อง เห็นบ่สักกะเต็มให้นะ ป้าโถ เชอะเชอะ เบิดแต่ได้เขาให้รูปนี้บ่เรือหรอกพุ่น เนาะ เชอะ โอ้ ปวดโพ คิดว่าเพิ่นสิบ่นแต่ยามเช้ากับยาม แดง เชอะเชอะ เชอะ ป้าเถอะ ไก่เที่ยงพุ่นเบื้องเทิง เบื้องดุมบ่ได้นะให้เขาแถวดุมนี่เนาะ สำบานเกลือไก่ เชอะ เชอะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่ดูว่าเอาไม้กระตา เอามาใส่กระตาค่ะ นั่งดีๆนี่ได้นั่งพักมืออันนี้นั่ง
แป๊บไม่เป็น เงินหนา ไม่ให้กินเจ็บ
เอา เอาใส่กระตานี่จิ้มใส่กระตา โอ้ เอากระตามาใส่หน่อไม้ลูกไว้
แม่อยู่ห้องแม่
อืมมาที่เดเอากระตามาใส่พี่ดะ
อ้าวที่ไหนนะเกาะเนี่ย ห้องน้อง
เอากระตามาใส่ไหมอ่ะก็ใส่เก็บใส่กระตาไปเนี่ย เอาไว้
อืม พ่อก็ได้ที่ จิ้งจก แม่ยัง แม่ยังอยู่ในไหน แม่ยังอยู่ในไหน
โอ้
ที่รอวะ
ปาดเกือบเรียบผัก หน่อไม้เกิดยากหลายพี่น้อง
กับเด็กทำ
เอาละ เก็บ เห็นปะ
เห็น
ไปไปไปเมื่อเมื่อย่างย่าง เอาเอา เอา หมวกกับบ่ใส่เลย พี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งเลย น้องน้ำขิงไปดูไปย่างย่าง อยากมากกับแม่นเพิ่นอยากเมื่อกับแม่นเพิ่นอยากมาน้ำแม่นี่เงี้ยวเงี้ยว ไปน้ำไปน้ำเนี่ย ไป จักได้อีหยังแน่นะพี่น้องเอ้ย หาเก็บผักก่อน
เออ
หยอดผักกะเหลา
มดแดง
นี่พี่น้อง หยอดผักกะเหลาอ่อนงามงามงามเนาะ เก็บไปเผากินกับแกงหน่อไม้ก่อนอู้หมูแดงไป พระอีหุ่ม แม่นว่าพระอีหุ่มบ่นี่ทั่วไป
สวยลำปั๊ม
ยอดกระเราอ่อน เผากินกับแกงหน่อไม้ อยู่เอาพี่กะมี เห็นกกพักบักหนอกมื้อนั้นอยู่ไสหนอ เออกกพักอ่ะนะ กกพักกอก เอาพี่ละ เห็นใบกอกมื้อนั้นอยู่ไสหนอ
แม่ยังเมื่อหาพ่อ
โดยก็เมื่อแต่บัดนี้เด็กกันย่างเมื่อแต่บัดนี้ อยากเมื่อหาพอแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้าคือบ่ย่างไปเจ้าคือหยัง
โอ้โอ้หมดขันหมดขันเอ้ยย่างไปขี่รถซาเล้ง อ้าพี่น้องฟักกระเดาอ่อน
พักกะเราอ่อน
เก็บก่อน
บ่บ่
โดย เออมีหอดหอยเฮ้ย
มันมีมดแดง
เออหมดบ่มีดอกลูกก็คอยลงมาที่ลูก
แม่ไปน้ำ
น้อยก็ลงมาที่ไหนยังวะห่วย
คอยคอยบ่ทันใหญ่
เดี๋ยวบ่ทันใหญ่
ให้อุ้มไปแน่
ใหญ่เลย ใหญ่แล้วลงมาละลงมาละเอ้ยไว้ นี่แม่สิขึ้นแล้วบ่ลงมาแล้ว มันบ่มีสัน
แม่อุ้มไปแน่ อุ้มไปแน่แม่ แม่อุ้มไปแน่
เด้แม่สิขึ้นนะบ่ลงมาดอกลูกมันเปื้อนมันเปื้อน
บ่ ไปอยากไปน้ำ แม่ พ่อก็ไปนะ
อืม
ไป พ่อก็ลงไปนะ แม่พ่อก็ไปนะ
โดยโดยโดย บ่มีผักอิหยังเนาะพี่น้อง มีแต่ผักบงกับผักเวน เออมีแต่ผักบงผักเวน มีอยู่ไว้มันแต่ว่าเหยาะเดี๋ยวสิมื้ออะไรพี่น้องเอ้ย ของกินเพศเฮามื้อนี้ก็บ่มีอีหยังมีแต่หน่อไม้เนาะ อันนี้ยอดผักกะเหล่าพี่น้องงามๆใบเผากินกับอันนี้ผักอัน
ทำไมมัน
เริ่มแกงหน่อไม้แซ่บพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็บ่หลาย พอดีแกงขาบหนึ่งหั่นเด้เนาะพี่น้องบ่เฮ็ดติลูก
อี
บ่เฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ดังปะดุปะดุหายได้ นี่หน่อไม้พี่น้องเห็นอยู่บ่
แม่บอกพ่อเด้อ
บอกแล้วให้ขัดเจ้าขี้ดื้อ
ว่า
ฮะ
ว่าสั่งว่า
บอกแล้วคนขี้ดื้อบอกพ่อโรดคำว่าอยากให้บอกพ่อก็บ่ต้องขี้ดื้อสิมายืนติติติละ
ว่า ว่าต้องว่า
มายืนติติละ เหาะได้พี่น้องเอ้ย
หาย
เหาะได้เนาะ ที่โป่มกับขันตั้งใจห้าคักๆก็คือสิได้ได้อยู่ดอกพี่น้องอันนี้มันแบบประมาณหกเจ็ดโตเนาะ ได้หกเจ็ดโตเพราะว่า เลิกหลายพี่น้องเอ้ย แต่ละคุ้มหะเนาะจนวัดสิหัวซักลง พวกมาโจเลิกโจดี เมื่อยตัวแต่สิได้กลัวสิได้แต่ละคุ้ม ซ้อมเมื่อก่อน พอดีแกงเพนได้คาบหนึ่งเนาะพี่น้อง กับข้าวห่อนี่ก็หายากเด้อ พี่น้องเอ้ย แต่ก็ พอได้กินอยู่ดอกกันออกมาหาแล้วก็ได้เนาะ ภาษาหน่อไม้ยามนี้ พอได้แกง <laughs> แต่ขันมุกหรือต้มก็ยากเติบ เพราะว่าแกงหัน สองปากเนาะแกงบ่ได้พันใดก็ได้ สำถ้วยหนึ่งตักกะหนึ่ง พอดีแซ่บ พอดีแต่คิดหอดคือเพิ่นว่าบ่ บ่ละ เมื่อยบ่น้ำขิง
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยว่า เฮ็ดหยังเนี่ยจังเมื่อย
แม่บ่บอกขอเด้อ
บอกอีหยัง ฮะ
ว่าว่าไข่
บ่บอกพ่อเรื่องหยัง
ว่าว่าฟ้าเต็มต้องกิน
โอ้ย ก็เพิ่นเฮ็ดหยังผิดถ้าเพิ่นจะบอกแม่ว่าบ่บอกพ่อเด้อเพิ่นย้านพ่อ ย้านพ่อร้ายกว่าย้านแม่ <coughs> หน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่กอเออมีแต่โคตรหากอได้ก็ได้ ซับใหม่ๆใหม่ๆ
Happy
ก็สิบ่ได้พอแกงนะ
Happy birthday
โอ้อิหยังเฮ้ย Happy birthday to you พุ่นน่ะ เมื่อยต้องกินน้ำปั่นแน่นอนนะคิงเนาะ หลานเนาะ
ให้กินน้ำเด้อ
ฮะ
ให้กินน้ำเด้อน้ำปั่น
โดย
โดย
เมื่อยได้เนาะ
เมื่อยายเนาะ
เมื่อยซื้อน้ำปั่นกินแด้
ไอ้ที่อันนี้ อยาก ตอนนี้นะตากินน้ำนะ
เคมีนโตะอีดา ที่โปมกะโอ้ย ไก่พี่น้องเอ้ยไก่กินข้าวเบิดได้อยู่รุมเนาะ ไปบอกไอ้ดอนเพิ่นมาอันนั้น บ้านเพิ่มอีกก้อนให้แถวรุมฮะ ไก่กินเบิดนะ สักกะไก่จนว่าเต็มเนาะ
โอ้ย
พางเบิด เจ้าของนะเพิ่นกัด ค่าลำนะพี่น้องเอ้ย สำได้สำหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาเนาะ
ก็บอกก็ไม่ ก็บอกก็ไม่ขมไม่ขม
ไปดูไป
ดู
เอาไปเอาไปมามามา ไปเมื่อเมื่อเมื่อไป ได้หน่อไม้ได้จิโป้ แล้วก็
แฮ ป
ผักกินกับเฮาน้อยหนึ่ง
แฮ
แกงน้อยหนึ่งแล้วก็ผักยุบได้หลายใส่ผักขะแยงอ่อนเนาะพี่น้อง
ปปี้เบิร์ ด
แซ่บเพื่อกันฮะบ่เฮ็ดติดุ เอาเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องก็จะได้กระพากดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้ำขิงในเด้อสบายดีพอกัน
แม่บ่บอกพอเลย
อี พี หน้าเนาะพี่น้องพอกัน อี พี แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องสบายดี